สวยไหม
อีกรูปอีกรูป
มา
ตาฉันบ้าง
นี่ป้า ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
อ๋อคือฉันต้องไป
สภาพแบบนี้นะแกจะใช้ iPhone เป็นอะ
จริงว่ะ จนแบบนี้น่าจะใช้ของแพงไม่เป็นอ่ะ
แต่ เอารูปก่อน ให้ป้าเขากดไป ป้ากดตรงกล้องนะแล้วก็วงกลมสีขาวอะกดรัวๆได้เลยเดี๋ยวพวกฉันโพสต์เอง
ค่ะ
ขอแปลว่า เห็นรถทั้งคันนะป้า พอดีว่า ในอนาคตเนี่ย รถคันนี้จะเป็นรถประจำตำแหน่งของเพื่อนฉันน่ะ
ค่ะ
นับด้วยสิป้า
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสอง
พอแล้วป้า
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ป้า
ใช่
อยู่ตรงนั้นแหละ สกปรก
ฉันแค่จะให้ดูว่ามันใช้ได้ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ ขยบไปไกลๆด้วย ฉันเหม็นกลิ่นความจนอ่ะ
ค่ะ ป้าไปก่อนนะคะ
ช่างมันเถอะแก แล้วนี่โปรเจกต์เสร็จหรือยังเนี่ย
รอ present นะแก ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันโทรหาแล้วกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งคาเฟ่แถวนี้รอก็ได้
โอเค เอาไป
เจอ
bye แน่นอน นี่ป้า ป้าทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ป้าทำงานที่นี่ค่ะ
ป้า ถ้าป้าจะทำความสะอาดเนี่ย ทำตอนที่ไม่มีลูกค้าสิ กลิ่นตัวแรงขนาดเนี้ย ไม่อายเขาหรือไง เผื่อจะดีขึ้นนะป้า
อืม ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยล่ะคะ ป้าไม่ได้ทำอะไรให้คุณซะหน่อยไม่เห็นต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลย
ทำไมต้องทำขนาดนี้นะหรอ เพราะว่าฉันกำลังจะร่วมงานกับประธานที่นี่ ป้าจำหน้าฉันให้ดีๆเลยนะ ป้านั่นแหละที่ต้องคอยบริการฉันอะ
ได้ค่ะ
คุณซีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ท่านประธานประชุมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญคุณซีไปนั่งรอที่ห้องประชุมได้เลยครับ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
คุณซีครับท่านประธานมาแล้วนะครับ
ไหนอะท่านประธาน
นี่ไงครับคุณแก้วท่านประธานบริษัทกันและกันครับ
คุณแก้ว นี่นายเอาแม่บ้านมาหลอกฉันหรือไง ถึงจะใส่เสื้อผ้าสวยๆ เครื่องประดับแพงๆ แต่ก็กลบความจนของยายนี่ไม่ได้หรอกนะ
ฉันเป็นประธานบริษัทนี้ค่ะ
ป้า เลิกแกล้งรวยสักทีเถอะ ก็เมื่อกี้ป้ายังถูพื้นอยู่ตรงนั้นอยู่เลย จะมาเป็นประธานบริษัทได้ยังไง
คุณคะ ฉันไม่เคยทำอะไรให้คุณ คุณก็ควรจะหยุดพูดจาดูถูกฉันได้ละ วันเนี้ยฉันอุตส่าห์ใจดีให้คุณยืมรถมาถ่ายรูป มิหนำซ้ำ ฉันยังใจดีใจดีเป็นคนถ่ายรูปให้คุณกับเพื่อนด้วยนะคะ
รถคันนั้นของป้าเหรอ
ใช่ค่ะ รถหรูคันนั้นที่พวกคุณถ่ายรูปไปอวดเพื่อนไงคะ
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ อย่าถือสาฉันเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นเอกสารที่เราตกลงจะเซ็นสัญญากัน ท่านประธานลองดูก่อนไหมคะ ฉันใช้ระยะเวลาทำตั้ง3 ปีเลยค่ะ รับรองค่ะ ได้กำไร100 ล้านแน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องดูเอกสารอะไรละ แค่ฉันเห็นสิ่งที่คุณทำ ฉันก็รู้แล้วว่า คุณเป็นคนยังไง ฉันขอปฏิเสธการลงทุนในโปรเจกต์ของคุณนะคะ
ท่านประธานคะ แต่ฉันตั้งใจมากเลยนะคะ ฝากพิจารณาอีกทีนะคะ
ไม่ละค่ะ เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้ละ แล้วอีกอย่างนะคะ ช่วยปรับ mindset ของคุณใหม่ซะด้วย ถ้าคุณยังคิดดูถูกคนอื่นแบบนี้ คุณคงทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เชิญค่ะ
ได้ไหมลูก
อีกนิดนึงค่ะแม่
หาไปเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ได้ไหมลูก
อีกนิดนึงค่ะแม่
ทำอะไรกันอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว โทรศัพท์พังไหมลูก
พังแล้วแน่ๆเลยค่ะแม่
พวกคุณสองคน มาทำอะไรหน้าบ้านผมครับ
คือ <coughs> มาถ่ายรูปนกเอี้ยงอะค่ะพอดีว่าเห็นบินแล้วน่ารักดีกับลูกสาวก็เลยมาแวะถ่ายรูปเล่นนะคะ
ไม่ใช่นะคะ เราแค่มาหาสัญญาณ Wi-Fi ต่างหากค่ะ
เตยหอม
อ๋อ แสดงว่าพวกคุณสองคนนี้แอบมาขโมยเน็ตบ้านผมใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคือว่า
คือแม่หนูไม่มีเงินจ่ายค่าเน็ตอะค่ะ
พอได้แล้วเตยหอม ขอโทษนะคะพอดีว่าช่วงนี้ฉันเก็บขยะขายไม่ค่อยได้เลยอะค่ะก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเน็ตขอโทษจริงๆนะคะขอโทษค่ะ
คุณน้าช่วยให้รหัส Wi-Fi ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เตยหอม คือ ลูกสาวฉันยังเด็กอยู่อะค่ะอย่าถือสาแกเลยนะคะ
มาเดี๋ยวน้ากดรหัสให้ เหมือนโทรศัพท์มันจะใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
คุณแม่คะ แล้วหนูจะใช้อะไรเรียนออนไลน์เหรอคะ
ไม่ต้องห่วงนะเตยหอม เดี๋ยวแม่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เตยหอมได้เรียนนะ
มันเป็นความผิดของผมเองแหละครับ ที่ทำให้พวกคุณสองคนตกใจแล้วก็โทรศัพท์ร่วงลงมา งั้นเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องใหม่ให้เพื่อเป็นการชดใช้
จริงเหรอคะคุณน้า ขอบคุณค่ะ
แต่หนูต้องสัญญากับน้าก่อนนะว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก มันอันตรายมากเลยรู้ไหม ส่วนคุณกับลูกก็มาใช้ Wi-Fi ที่บ้านผมได้เลยนะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ฉันเกรงใจอะค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกผมให้น้องไม่ได้ให้คุณ
ขอบคุณนะคะ
ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคุณนั่งก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอามือถือมาใหม่
ค่ะ
ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิเอาสมุดมาจดหรือเปล่า มีสองเล่มไง มีสอง
นี่แกเป็นใครอะ มาอยู่ในนี้ได้ไง
อ๋อ พอดีว่าฉันกับลูกสาวเนี่ยมา
อ๋อ หรือว่าจะมาขโมยของ
ไม่ใช่นะคะ ฉันกับลูกสาวก็แค่มาขอใช้
ไม่ใช่แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
เตยหอม แม่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะนะไป
หนูยังไม่ได้เรียนออนไลน์เลยนะคะแม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูย้อนหลังก็ได้เนาะ ไป
จะไปไหน
งั้นเดี๋ยวเตยหอมไปวิ่งเล่นแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาหาแม่
มือถือเครื่องใหม่ได้แล้วครับ คุณมาทำอะไรที่นี่พลอย
ฉันต้องถามพี่มากกว่าว่าหนังนี่มันเป็นใคร
อ๋อฮะ เขาเป็นเพื่อนผมเองอะ
เพื่อนเหรอ เดี๋ยวนี้คบคนจรจัดแบบนี้แล้วเหรอ
นี่คุณ พูดอะไรหัดให้เกียรติเขาบ้าง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เขาเป็นแฟนเก่าผมเอง
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นครับ อยู่ที่นี่แหละ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรกับผมแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ คุณก็ตามสบายนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่คิว พี่คิว เดี๋ยวก่อนสิพี่คิว แกคิดนะ ว่าที่พี่คิวให้แกเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาสนใจแก แต่เป็นเพราะว่าเขาสงสารแม่ม่ายลูกติดแบบแกต่างหากล่ะ ตอนนี้ฉันกับพี่คิวกำลังจะกลับมาคบกัน จำใส่สมองไว้นะ ว่าอย่ามายุ่งกับพี่คิวเด็ดขาด
คุณแม่คะ ถึงเวลาเรียนออนไลน์แล้วค่ะ
ฉันว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดนะคะ และอีกอย่างฉันไม่ได้คิดอะไรกับแฟนเก่าคุณด้วย ฉันก็แค่มาขอใช้ Wi-Fi แค่นั้นเองอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวไปสอนการบ้านลูกสาวกันนะคะ ไปเลยค่ะ
แกคิดจะลองดีกับฉันเหรอ ได้
เรียบร้อยเสร็จแล้ววันนี้กลับบ้านกันเถอะนะ เย้
อ้าว จะกลับกันแล้วเหรอ มา ฉันช่วยเก็บของ
ค่ะ ขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณค่ะ
อ้าว เรียนออนไลน์กันเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เรื่อง Wi-Fi แล้วก็โทรศัพท์อะค่ะ เดี๋ยวไงขอตัวก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งสิครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว อยู่ทานข้าวเย็นกันก่อนนะครับ
พี่คิว ถ้าพี่รู้ว่าเขาเป็นโจรเนี่ย พี่ยังจะอยากทานข้าวกับเขาอยู่ไหม
พลอยพูดอะไรของพลอย
ก็เมื่อกี้ ฉันเห็นสองแม่ลูกเนี่ยลับๆล่อๆในบ้านพี่อ่ะ ไม่เชื่อพี่ก็ค้นตัวดูสิ ไหน ดูสิ
จะทำอะไรอะคะ มันไม่มีหรอกนะคะ ฉันไม่ได้เข้าไปในบ้านด้วยซ้ำอะ
อยู่ไหน นี่ไงพี่คิวสร้อยคอพี่อ่ะ
นี่คุณขโมยจริงเหรอ
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยยังไม่ยอมรับอีก
แม่กับหนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดโกหกเหมือนแม่เหรอพี่คิวแจ้งความเลยค่ะ
ผมผิดหวังในตัวพวกคุณจริงๆอะ ออกจากบ้านผมไปได้ละ
ไปกันเถอะลูก
เร็วๆสิ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าสองแม่ลูกนั้นจะทำแบบนี้ได้ แบบนี้นี่เอง
หิวข้าวไหมลูก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ต้มมาม่าให้นะ
ฉันต้องทำยังไงเนี่ย เธอถึงจะออกไปจากที่นี่
ฉันก็ไม่ได้ยุ่งกับพวกคุณแล้วนะ คุณต้องการอะไรอีก
ฉันต้องการให้เธอออกไปให้พ้นชีวิตพี่คิว คนจรจัดแบบเธอเนี่ย ไม่คู่ควรกับพี่คิวเลยสักนิด
ไปเถอะลูก
โอ๊ย เธอทำบ้าอะไรเนี่ย พี่คิวช่วยด้วย มันตบพลอยอะ
พอได้แล้วพลอย คนที่บ้าที่สุดคือพลอยต่างหากอะ
พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
งั้นพลอยดูนี่
มา ฉันช่วยเก็บของ
อ๋อ
พี่คิวพลอยขอโทษอ่ะพลอยจะไม่ทำแล้วอ่ะพี่คิว
พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าพลอยจะเป็นคนแบบนี้ ต่อจากนี้พลอยไม่ต้องมายุ่งกับพี่อีก ไปได้แล้ว ไปสิ ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณแล้วก็ลูกด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ฉันต่างหากต้องขอบคุณคุณมากกว่า ที่เอ็นดูพวกเราสองคนแม่ลูก
ถ้างั้นแสดงว่าคุณไม่โกรธผมแล้วใช่ไหมครับ
เย้ ต่อไปหนูจะได้ใช้ Wi-Fi บ้านคุณน้าบ่อยๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ไป เราไปเรียนออนไลน์กันดีกว่า ไป
ใครอะ รู้จักเหรอ
คนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อ
ลูกเขยฉันเองจ้ะ
โห ขับรถแพงด้วย แต่งตัวดูดีขนาดนั้นอะ เขารวยมากเลยเหรอ
ก็แค่เปิดบริษัทเองวันๆน่ะยุ่งมากเลยเธอเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลย
อืม ดูแล้วก็น่าจะรวยมากอยู่แหละ
อืม
เราไปคุยต่อในบ้านฉันไหม
บ้านเธอเหรอ
ไป
ไปสิไป
เธอเข้ามาก่อนสิ
ได้
เธอ นั่งก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาผลไม้มาให้กิน
เออเธอไม่ต้องหรอกฉันไม่ค่อยชอบกินผลไม้อ่ะ
อืมไม่เป็นไรผลไม้บ้านฉันอะอร่อย
อืม
เธอ อ่ะ กินผลไม้ก่อนนะ
เธอ
อืม
นี่ ลูกเขยฉันอะ บอกว่าผลไม้ถูกๆแบบเนี้ยอย่าไปซื้อกินมันมียาฆ่าแมลงเธอ ถ้าจะกินน่ะก็ต้องกินแบบพวก ลูกละ100 200อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะดีต่อสุขภาพจริง
เหรอ เออ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้เธอดื่มดีกว่า
ๆอืมอืม
เธอ น้ำมาแล้ว น้ำชาบ้านฉันชุ่มคอกินก่อน
น้ำ
ว่าแต่เธอเนี่ยมีลูกสาวกับลูกเขยรวยอ่ะรายได้ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะคงหลายแสนเลยใช่ปะ
ไม่ใช่แค่แสนเธอ
อ๋อ
เป็นล้านล้านเลยล่ะ
โอ้โห
อืมลูกเขยฉันนะที่บ้านนะมีเชฟส่วนตัวมีแม่บ้านมีคนขับรถอืมลูกสาวฉันน่ะเหรอวันๆก็แค่ เดินช้อปปิ้งไปวันๆเข้าคลินิกทำสปาไม่ต้องทำอะไรแค่กินกับนอนก็พอละ
อื ปกติก็เห็นขึ้นรถเมล์อยู่นะ
หึอะไรนะเธอว่าอะไรฉันไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
อืมไม่ได้ว่าอะไรเลย ฉันก็แค่บอกว่า เธออะโชคดี
อืม
ลูกสาวลูกเขยรวยขนาดนั้นนะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆอ่ะฉันก็แอบอิจฉาเธออยู่เหมือนกันนะ
อีกทำไมอ่ะ
เอ้าก็เธออ่ะอยากจะทำอะไรก็ได้ ส่วนฉันน่ะเหรออุ้ยต้องคอยฟังลูกสาวบ่นตลอดเลย นี่
อืม
ไม่ให้ซื้อเสื้อผ้าถูกๆตามตลาดนัดจ้ะ จะซื้อทั้งทีเหรอพาเข้าห้างไปซื้อพวกแบรนด์เนมตัวละเป็นหมื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม
เสื้อตัวเดียวนี่เป็นหมื่นเลยเหรอ
ใช่ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ จริงๆ การใส่เสื้อผ้าเนี่ย เราซื้อแบบแบรนด์เนมใส่อะก็ดีเหมือนกันนะ เดินไปไหนมาไหนอะจะได้มีหน้ามีตาไง เธอว่าไหม
จ้ะ
แม่คะ สวัสดีค่ะ
แม่ครับมาแล้วครับสวัสดีครับกอดหน่อย
โอ้ ยมองหิว
ถึงจังเลย
โอ้ยลูกตายแล้วหิวอะไรมาพลุงพลังอีกอะลูกแม่บอกแล้วไงบ้านเรามีของครบแล้วไม่ต้องซื้ออะไรมาแล้วลูก
แม่ครับผมก็แค่ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อของมาบำรุงร่างกายให้แม่กินไงครับ
และหนูก็ซื้อขนมบ้าบิ่นมาให้แม่ด้วยนะคะ ร้านตลาดหน้าหมู่บ้านนะคะ ของโปรดแม่เลยนี่
อุ้ยอันนี้ขนมบ้าบินเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ยแต่มุกรอบที่แล้วซื้อมาให้แม่ตั้งเยอะแม่ยังกินไม่หมดเลยนะ
เห็นว่าแม่ชอบอะค่ะเลยซื้อมาเยอะ
นี่คงจะเป็นลูกชายเธอสินะ
อ๋อเธอใช่นี่ลูกชายฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
และนั่นก็ลูกสะใภ้ฉัน ก็ดูสิสองคนเนี้ยเวลามาหาแม่แต่ละทีอะชอบซื้อของมาเยอะขนาดเนี้ย ทำอย่างกับว่าแม่ไม่มีขาเดินออกไปซื้อเองนั่นแหละ
ผมรู้ครับแม่ว่าแม่เดินออกไปซื้อเองได้ แต่ผมกับมุกเนี่ยไม่อยากให้แม่เหนื่อยไงครับ แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
ขอบใจลูก
ก็จริงอะเนาะลูกชายเธอกับลูกสะใภ้คงจะมีเวลาว่างเยอะอะเนาะไม่เหมือนลูกเขยฉันหรอกเธอนี่วันๆนะดูแลบริษัทอยู่คนเดียวอะแทบจะไม่มีเวลาละไหนจะเรื่องรับโทรศัพท์อีกโอ้ยยุ่งมากเลยทุกวันเนี้ย
ว่าไปเรื่อยลูกฉันก็งานยุ่งไม่ได้ว่างหรอกแต่เขาสองคนน่ะ ชอบเป็นห่วงแม่เห็นฉันอยู่บ้านคนเดียวกลัวฉันจะไม่สบายบ้างล่ะกลัวฉันจะเหงาบ้างล่ะก็เลยมาเยี่ยมแม่บ่อยมาก
ถึงผมจะงานยุ่งก็จริงนะครับแม่แต่การมีเวลาให้กับแม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ขอบใจลูก
เธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะแก้วแตกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวฉันเช็ดเอง
โอ๊ยแม่ครับเดี๋ยวแม่นั่งคุยกับเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมกับมุกเนี่ยทำความสะอาดเอง
ใช่ค่ะแม่แม่นั่งเลยนะเดี๋ยวหนูทำเอง
ใช่ครับ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรครับแม่นั่งเลยครับ ที่รัก ระวังนะ
อ้าวพลอยมาหาแม่เหรอ
ค่ะ ขอเข้าไปนะคะ
เออมา
เอาแม่ ทำไมมานานขนาดนี้อะลูกหนูตื่นแล้วร้องไห้หายายตั้งนานอะ
โอ๊ยทำไมไม่ให้พี่เลี้ยงดูล่ะมาให้แม่ดูทำไม
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงอะไรของแม่เนี่ย
เออ ไม่มีอะไรพลอยเดี๋ยวเรากลับก่อนเธอเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังนะไปไปพลอยเดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกันนะเธอไปไป
เอาสิไปไหนอะ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ
ไปแล้ว โอ้ย แกนี่นะมีลูกทำไมไม่เลี้ยงเองฮะ วันๆนึกให้แม่เลี้ยงอยู่นั่นแหละดูอย่างบ้านนี้สิแม่แทบไม่ได้ทำอะไรลูกชายกับลูกสะใภ้ทำให้ทุกอย่างแก มีแต่แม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 ่ใช้แต่แม่นั่นแหละ
โอ๊ยแม่ ก็หนูต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำผมก่อนเนี่ย ดูให้หน่อยไม่ได้ไง
แม่ก็อยากมีเวลาส่วนตัวคุยกับเพื่อนบ้างสิอุ้ยไปกลับ
หมดเลย
ลูก
ครับ
วันเนี้ยมุกกับคิวมาเยี่ยมแม่ได้ถูกจังหวะเวลาเป๊ะๆมากเลยอ่ะ แม่สะใจจริงๆอีเจ๊นกนะชอบมาอวดลูกสาวกับลูกเขยมันประจำเลยอ่ะน่ารำคาญ
แม่ครับ คนแก่นี่เขาชอบเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับ
แก่โกอะไรกันเราคนวัยแม่เนี่ยให้เปรียบเทียบอะไร มันก็คิดอยู่เรื่องเดียวแหละ ลูกใครดีกว่าลูกใครเก่งกว่าลูกใครกตัญญูกว่าแค่เนี้ย
แต่แม่ครับ ความสุขของคนเราเนี่ยไม่ได้เอามาใช้เปรียบเทียบแบบนี้นะครับแม่ แต่ว่าความสุขของคนเราเนี่ย มีเอาไว้เพื่อแบ่งปันกัน รักษาช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้กัน คนที่มีความสุขที่แท้จริงนะครับ คือคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับทุกๆเรื่องที่ตัวเองทำ ไม่มีเวลาไปโอ้อวดหรอกนะครับ แต่คนที่ไม่มีความสุข คือคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองต่างหาก ที่ชอบเปรียบเทียบ ที่ชอบโอ้อวด เพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองอะชนะไปทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างนะครับแม่ ลูกของแต่ละบ้านเนี่ยก็มีชีวิต มีรายได้ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าลูกบ้านไหนที่ซื้อของมาฝากพ่อแม่เยอะที่สุด ลูกบ้านนั้นก็จะเป็นลูกที่กตัญญูที่สุด หรือว่าลูกบ้านไหนที่มีเวลาให้กับพ่อแม่มากที่สุด ลูกบ้านนั้นก็จะเป็นลูกที่ดีที่สุด ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีดีกันคนละด้าน มีชีวิตที่ต่างกัน เอามาใช้เปรียบเทียบกันแบบนี้ไม่ได้นะครับแม่
อืม รู้แล้ว
แม่ครับ ดื่มน้ำเต้าหู้กันดีกว่านะครับ อร่อยและดีต่อสุขภาพ
อืม